ไปดูที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง คุณป๊อป
ครับผม
ก็มันมีข่าวเรื่องของเพื่อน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 ไม่รัก เพื่อนเพื่อนไม่ไว้ใจ ฮอยลุน
มาจากไหนคุณเล่าก่อนมันมาจากที่ไหนก่อนนี่
มาจากอันนี้คือเห็นบอกว่าเป็นทางฝั่ง
แมนเชสเตอร์นี่เหรอ
ใช่เป็นฝั่งผู้สื่อข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งลัคเฮิร์สไหม
อ่าฮะ
ที่เป็นสายแบบเหมือนอารมณ์เจมส์เพียสอย่างนั้นเลยนะเออลัคเฮิร์สเลยเขาบอกว่าวงในเนี่ยแจ้เหมือนแบบเล่าให้เขาฟังว่าเพื่อนๆเนี่ย
ออกมาจากซามูเอลลัคเฮอร์เลยอ๋อ อือฮึ
ตอนนี้หลังจากที่ฮอยลุนฟอร์มหลังๆตกลงไปอะเนาะ
ครับหลังจากหายเจ็บมา
แล้วเพื่อนก็รู้สึกว่าเวลาที่มีจังหวะที่จะส่งบอลให้ได้เนี่ยไม่อยากส่งให้
โอ
เลื
้
อกได้ก็จะส่งให้คนอื่นหรือไม่ส่งเลยดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้
โอ้โห ครับผม
อย่างนั้นเลยนะ มองยังไงคะคุณป๊อปกรณีนี้
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
อืม
เพราะว่า7 เกมที่ผ่านมาครับ7 เกมให้หลับตาคิดว่าถ้าคุณเป็นศูนย์หน้า เอาแค่1แมตช์คุณควรมีจังหวะยิงสักกี่ลูก
อืม
เอาเกมเดียวนะเกมเดียวเอาเปรียบเทียบกับซาร่าก็ได้
ศูนย์หน้านะ ขอสักสี่อะสี่ห้า
หรือ ซีอาเอาอย่างนี้เมื่อกี้เปรียบ เทียบ
shot on goal นะ
กับซาร่าอาจจะดูคนละตำแหน่งเอาฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์เพราะว่า striker เหมือนกัน
ฮาแลนด์น่าจะมีหก หก หก
4-6 นิโคลัสแจ็กสันอาจจะ
4 ถึง 6
12
<laughs>
ฮอยลุนครับคุณผู้ชม7 เกมที่ผ่านมาเขามีโอกาสยิงทั้งหมด6 ครั้ง7 เกมนะฮะ
7 เกม 6 ครั้ง เมื่อกี้เราพูดกันว่าควรจะมี 1 เกมเดี๋ยวประมาณสัก 4 ถึง 6 ครั้ง
และไม่เพียงเท่านั้นครับไอ้6 ครั้งที่ผ่านมาในรอบ7 เกมเนี่ย3 ครั้งเกิดจากเกมเจอเชฟยู
โอ้
เรียกได้ว่าบางแมตช์เนี่ยไม่ได้ง้างเลย
ไม่ได้ง้างเลย
ไม่ได้บอลเลยอย่างวันนั้นเนี่ยนาที53เนี่ยเขาโดนจับผิดเยอะมากเขากล้องสกายสปอร์ตก็ซูมไปแล้วก็บอกว่าจับบอลไป12 ครั้งเองเข้าในกรอบเขตโทษ1 รอบ
อืม
นะครับไอ้เรื่องที่บอกว่าไอ้ตัวของเพื่อนไม่ค่อยจ่ายบอลเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนะครับมาดูแมนยูเล่นนะครับแน่นอนครับปีกโดนด่าเละแน่ๆ
อืม
นะครับนี่มีสถิติให้ได้ดูนะครับ
ค่ะ นี่อ่ะ
ราสมุส ฮอยลุนหลังจากที่คริสต์มาส14 เกมหลังสุดนะครับ1ประตูของเขาเกิดจากการที่ ซ้ายเป็นแรชฟอร์ด
อ่า
ตรงกลางเป็นบรูโน่
อืม
แล้วก็ขวาเป็นอเลฮานโด
ขวาเป็นกัน
กานาโช
กานาโช
ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่จบ30 มีนาคมเปลี่ยนแผนการเล่นหมดเลยเป็นอันโทนี่เป็นบรูโน่เป็นกานาโชและก็เขายิงประตูไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพ
อืม
จากซ้ายมือฮะ
นี่ไงป๊อปพี่รู้แล้ว
ครับ อะไรฮะ
พี่รู้แล้วว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
ว่า
เดือนกุมภาเขาได้แท่งมาจากแท่งเขียวอะ
ทำไมอ่ะ เขาเจ็บ
<laughs> พูดเล่น
<laughs> ปะท่อไอตอนได้เนี่ยดีใจมาก
<laughs> แล้วเงียบเงียบไปเลยนะ เชื่อด้วยนะ
เขาเจ็บ
ใช่แต่มีนาเขาเจ็บคุณผู้ชม
นี่ไงก็กุมภาวันที่18นั่นน่ะไอเห็นป่ะ
ใช่ มีนาเขาเจ็บแต่กุมภาเขาได้นักเตะไอ้นี่เลยนะ
26
of Player of the Month อะ
โอ้โหช่วงนั้น ขวายังเข้าเลย
เออได้แท่งมาแท่งอาถรรพ์นั่นไง
บอกเลย
แล้วก็เจ็บเลย
เขาเจ็บ พอเจ็บเสร็จแล้วก็พอกลับมาคราวนี้เสร็จปุ๊บปรับตัวไม่ได้นี่ยิงไปลูกเดียวเนี่ย
อืม
24 เมษายนนะนอกนั้นนี่คือทำประตูไม่ได้เลย
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นแฟนแมนยูเรามองลึกๆจริงๆนะครับ ทุกคนก็พูดตรงกันว่าบางทีแกก็วิ่งช่องไม่ฉลาดจริง
<laughs>
แล้วข้อเสียเลยที่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนคือ
อืม
give up
อ่า
บางทีเบียดแพ้กองหลังกลมหน้าแล้ว
ก็ ไปละเออ
ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยอย่างช่องอ่ะการโชว์เป็นคนหาช่องเก่ง
อืม ค่ะ
เรื่องเนี้ย ต้องรีบแก้ไขแต่ว่าเป็นแค่ซีซั่นแรก
อืม
แต่เขาโดนตำนานด่าเยอะนะ
อืม
อย่างแอนนิโค นี้สมัยรักเคยก็ลงเหมือนกันว่าแบบโอ้
SMS บอกว่า
ต่อหนึ่งเกม
อ่า
โอกาสดาวิดนูนเยสมากที่สุด
อืม
ฮอยลุนแค่ 1.52 ก็คือครั้งเศษ
อย่าพูดชื่อดาวินนูนเยสเยอะค่ะแสลงใจ
ดาวิดนูนเยส
แสลงใจ
4.74 ครั้ง โอ้โห
เปลี่ยนเป็นประตูบ้างน่าจะป่านนี้อาจจะได้แชมป์ไปแล้ว
เยอะกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์อ่ะ
เออ ไม่เป็นไรเราอย่าพูดเรื่องนี้เราไม่กดดันเราไม่กดดัน
ส่วนใหญ่ชนเสาไง ครับแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงตำนานอย่างแอนดี้โคกับพวกดวายยองที่เขา
นะ
เรียกได้ว่า ประเมินฮอยลุนต่ำมากเลยนะเขาใช้คำว่าก็คุณไปซื้อมาเองอ่ะนักเตะมันเก่งกับอาตาลันต้าแค่ปีเดียว
อืม อ่า
แล้วช่วงนั้นอ่ะแมนยูมีข่าวกับใครแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนคนเอานักเตะคนนี้มาเปรียบเทียบ โอเค20 ปีให้โอกาสแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มี รุ่นพี่ให้มองสมัยผมเนี่ยหันไปเจอมาร์คฮิวเจอเอริกคันโตนา
อืม
เดี๋ยวว่ายอร์กบอกหันไปเจอโซชาเจอเชอริงแฮม
แล้วผมล่ะหันไปเจอใคร
เขาไม่ได้พูด
โอเค
แต่ว่าผมรู้ว่าเขาด่าใคร <laughs> เขาคงด่าแรชฟอร์ดกับอันโทนี่นั่นแหละว่ามันไม่มีใครให้มองเป็นตัวอย่าง
เออ นี่ คุณไก่บอกว่าเวคคอร์สบอกรู้ยังทำไมผมยิงไม่ได้ เออแต่เสียงเป็นเอกฉันท์นะ
ว่า
ว่าแฟนรายการเราบอกว่าเฮ้ยก่อนจะโทษฮอยลุนช่วยหันไปถามเพื่อนก่อนว่าได้
ส่งหรือยัง
สนับสนุน support กันมาหรือเปล่า
เฮ้ย
อืมนะ
ก็คุณไม่ได้เป็นแฟนแมนยูไงครับ ผมไม่ไปเข้าข้างใคร
<laughs>
ฮอยลุนบางทีวิ่งไม่ฉลาดจริง
อืม
แล้วแปลกตรงอะไรรู้ไหมต้นซีซั่นเนี่ยผมพยายามจะบอกว่าเขาเป็นคนเข้าฮอตได้งงมากบางทีเพื่อนเปิดมานะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนคนเข้าฮอต
อืม
แต่กลายเป็นไอ้สกอตแม็กโทมิเน่นะเข้าฮอตดีกว่าเขา
อ่ะ
โอเคผมก็บอกว่าอ๋อบางทีเขาเพิ่งมาเล่นบอลเขายังไม่รู้ว่าเพื่อนจะเปิดจังหวะไหนแต่เนี่ย
อืม
บางจังหวะคือเดาง่ายมาก
อืม
อย่างลูกชอนเป็นคนเปิดบอล เดาง่ายไอ้นี่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ผมย้ำนะครับผมเชียร์สโมสรผมไม่มีมา
ค่ะ อืม
ชอบใครเป็นส่วนตัว
อืม
ผมชอบแม็กโทมิเน่แต่มันเล่นไม่ดีผมก็ด่า
อ่ะ
ประเด็นของฮอยลุนที่ยิงไม่ได้ไม่ใช่แค่เพื่อนไม่ส่ง
อืม
อยู่ที่เขาเองด้วยจังหวะ
อืม
tap in ยังไม่ได้
อ่ะนะคะ
ก็ไปเรื่องแข็งลงแข็งแรงโอเคเขาให้เวลา
โอเค อ๋อแต่เดี๋ยวนะคือในเมื่อเขาเคยดีเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาดีได้แหละ
ใช่ใช่ช่วงนั้นก็ดีใช่
รอ เนาะช่วงที่ดีก็ดีจริงๆนะจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของข่าวนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าทางด้านของบานาโซวิชที่เป็นเอเจนต์ของเบนจามินเชสโก ที่เป็นกองหน้าของไลป์ซิกนะเดินทางไปชมเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอล
น่ะไป ใช่
0-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดค่ะ
ครับ
แล้วมันมีกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดกำลังสนใจที่จะคว้าตัวทางด้านของเชสโก้นะมาร่วมทีม ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ้ยเอเจนต์เข้ามาดูเลยนะ
ใช่
คือยูไนเต็ดเองมีข่าวกับเชสโก้มาตั้งแต่ตอนที่อยู่กับซาวบวกแล้วนะคะแต่ว่าเขาย้ายไปอยู่กับไลป์ซิกแทนแต่ก็เชื่อว่าสโมสรยังเห็นเขาเป็นเป้าหมายอยู่เพราะว่าผลงานดีอย่างฤดูกาลนี้ยิงให้กับไลป์ซิกไป
ครับ อืม
17 ประตูค่ะจากการลงเล่น 41 นัดรวมทุกรายการ
ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวว่า
นี
เช่ลซีเนี่ยก็เล็งไว้เหมือนกัน
เอาอีกแล้วเชลซีเอาอีกแล้ว
แต่แหมเขาก็มาดูได้สนามบอลใครก็เข้าได้ ไม่งั้นอย่างนี้ก็เป็นประเด็นตลอดเวลาสิถูกไหม
เออ ใช่
แต่มาดูฝั่งของเทเลกราฟบ้างรายงานเรื่องของนักเกษม <laughs> คาเซมิโร่บอกว่ามีทางซาอุให้ความสนใจ
อืม
แฟนแมนยูบอกไปเลย thank you teacher ไปเลย
โห ก็ไม่ไหวจริงอะล่าสุดนี่คือแบบ ไม่ได้จริงเหม่อลอยอะไรก็ไม่รู้โอ้โห
โอ้ใช่เนาะคาเซมิโร่อะนะคะแต่ว่า
รอยคีนี่ก็จงเกลียดจงชังก็ด่าทุกวันเลยเนี่ย
ถ้าได้เงินที่สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อก็น่าจะขายเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็อยากที่จะลดเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ
ใช่ คาเซเมโร่เนี่ยเมื่อวานผมนั่งอ่านมันมี อีกหนึ่งผู้แบบความลับๆนะครับเหมือนเขาอะ
อืม
เหมือนไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากเซอร์จิม
อืม
เพราะเขาจะโดนเซอร์จิมจี้ตลอดเวลาว่าคุณเอาเงิน70ล้านไปซื้อคนอายุ30
อ่า อืม
แทนที่คุณจะเอา100ล้านไปซื้อดีแคนไลท์
อืม
คือนักเตะเริ่มรู้ว่าตัวเขาเองอ่ะโดนจ้องมาตั้งแต่พฤศจิกายนหลังจากนั้นฟอร์มเขารูดเลย
อ่า
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในส่วน
ก็น่าจะมีเกี่ยว
ก็เหมือนกับแบบไม่ได้รับการ trust
ใช่